สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
โจทย์ข้อ 14 นะครับ บอกว่าพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มีความยาวรอบฐานเท่ากับ 96 เซนติเมตร สูงตรงก็คือ 15 เซนติเมตร ถามว่าพีระมิดตัวนี้มีปริมาตรเท่าใดนะครับ ทีนี้อยากทราบปริมาตรของพีระมิดนะครับ สองสิ่งที่เราจะต้องทราบก็คือส่วนสูงกับพื้นที่ฐานนะครับ ในที่นี้พื้นฐานเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อยากทราบพื้นที่ก็ต้องทราบความยาวด้านนะครับ ซึ่งในที่นี้โจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้นะครับ เพราะนั้นขั้นแรกเลยเราสมมุติก่อนก็แล้วกัน ว่าแต่ละด้านยาวเท่ากับ x นะครับ ส่วนสูงตรงโจทย์กำหนดมาให้นะครับ ว่าเท่ากับ 15 เซนติเมตรนะครับ อีกข้อมูลนึงที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือความยาวรอบฐานเท่ากับ 96 เซนติเมตร เพราะนั้นเราจะใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับ มาหาความยาวด้านของฐาน ความยาวรอบฐานโจทย์กำหนดมาให้ว่าเท่ากับ 96 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีอยู่ 4 ด้านนะครับ ก็เท่ากับ 4 เท่าของแต่ละด้านซึ่งยาวเท่ากับ x ก็คือ 4x เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าความยาวด้านนะครับของฐานก็จะเท่ากับ x ซึ่งก็จะเท่ากับ 96 หาร 4 ซึ่งก็คือ 24 หน่วยก็คือเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าปริมาตรของพีระมิดนะครับ จะเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณอยู่กับส่วนสูง แล้วก็คูณอยู่กับพื้นที่ฐาน ซึ่งก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณสูงก็คือ 15 พื้นที่ฐานเนื่องจากเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านก็คือ 24 คูณ 24 นะครับ คำนวณค่าออกมาตรงนี้ได้เท่ากับ 2,880 หน่วยก็คือลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่ 3 ครับ